เนื้อกะ
อ่ะสั่งเลยป๋าสั่งเลย
ฮะแซ่บเนื้อเนาะ
อ่าแสบเนื้อ สอง ลาบลาบควาย
อืม
ลาบควายสอง
เนี่ยนะลาบก้อยเนี่ยนะ
ลาบผมมันนะ สอง
ลาบผมไม่ลาบเลย
ซาสะดุ้ง
สอง
อ่านหมดนี่เนาะอืม
แล้วอย่างแฮม
มีตึงห้าร้อยได้เหรอ
ลู่ก็ลู่เอ็ดเอาลู่อะ
อ๋อเข็มเอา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 สองครับเราลูกสอง
ลู่สองโอ้
เราแล้ว
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นบอกเอาเถอะเนาะ อย่างแฮมน้ำตก
เอาซุกบ่เอาซุกสั่งสักหน่อย
ฮะ เอาอย่างแฮม
เอาลาบก็ลาบลาบเนาะ
เอาให้เอเช็คให้เอเช็คแฮมเอาขายาวอย่างแฮม
เอาสิ
เอาเอาอย่างแฮม
เพื่อนเอาอย่างนี้ เข้าเบาอะ
เอากะเอากะ
เออเข้าเอาเข้าเข้าเข้าแปด
เอาสั่งเอาแฟนเลยฮะ
สองสี่หกแปดเนาะเข้าแปด
เข้าแปดเลยป๋า เออเถอะ
เอาอย่างแฮมครับ ใส่ใส่ใส่ถอดสั่งละกะ
เสร็จแล้วครับ
ใส่ ใส่ถอดสอง
ย่างแล้วย่างแล้วพี่
สั่งเลยยัง ยังรวมยังรวม
เอาย่างย่างอยู่ไหนครับ
อืม
ยังรวมไหมก่อน
มันมีกับย่างย่างลมหมูนะครับสองเลยเนาะ
เออสองเอาสั่งไปเลยป๋า
โอเคครับ
เอาอย่างแฮมเอาขาดติดวิทย์เกินอย่างกับจัดเลยเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวป๋าต้องดูแลอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอารถไปเข้าทวีเฮงกันได้
ป่าแล้วป่าแล้ว
ป่ามาเลยป่าใหญ่มาละหุ่นป่าใหญ่มาละ
อ๋อของแท้นี่มานี่
อืม
นั่งครับพี่ อ๋อสิเอาไปส่ง
เดินครับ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 เดินนั่งหัวโต๊ะมาเลย
เอาเอานั่งนั่ง
อืม
เดี๋ยวไง ถ่ายหอเข้ามาเบิ้ล ถ่ายหอเข้ามาให้นี่ตัว
มา มาร้านลาบกินหมูปิ้งไง
อ่ะ
อืม
อ่ะตัวท่อท่อหมูปิ้งกัน
แม่ห้องให้
อืมเหมาะอยู่
อ่ะ หมาลันหลาบเว้ยหยอกหมูปิ้งกันละ โอ้สันแต่อันนี้อันนี้อันนี้ผมมีไหนอ่ะ
อืม
เออ
พอก่อนดิ
เออท่อกันเลย
แล้วถ้าไปสิว
อ่ะ
ใส่
เออกินเป๊ปซี่ก็ได้
เอากันเอากันไปสิกัน
กินเป๊ปซี่เป๊ปซี่
อืม ล้ำเฮ้ยหมูปิ้ง
จำเป็นต้องขาปอก
นี่เข้าไหนไหม
เจ๊กหนูเขา
อ่ะ
โอ้
เออ นี่ซาอ่ะ สี่คนเลยครับสิ
พี่ผมยังหมดเพชร
เหี่ยย่อยมัน
จอนนี่ก็ได้จอนนะเออคนเลย
อืม
อือหื
เป็นปะ
อ
วิทย์หลับผมเลย
ผมอ่ะไหนล่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่
โอ้เอาเข้าไปอืม
ยิ้มเลยป่ะ
อืม ปลาทุก อืม ดอก ดอกโอ้
เอ้ยรู้อย่างนี้เหรอสนใจแล้วนี่
แล้วหีบเลยเปล่ายอกเลย
แม่งมักรู้อ่ะ
คนกันคนกัน
อืม
ผมนะ
<laughs>
เอาไปเอาเลย
หน้าหอมรักหน้าหอมแล้ว
หน้าหอมดองลายบนเนี่ย